นิดนึงนะครับเออ
แนะนำไปเลยให้ถึงอุทัยเลย
อ่า
present เลย present เลยงานต่อไปใช้อ้อม
<laughs> อ้อมค่ะ ก็ปัจจุบันนี้นะคะก็ก็เป็นงานคือจริงๆต้องบอกว่างานที่เป็นที่รู้จักทั่วไปคือเป็นมัคคุเทศก์นะคะแล้วก็ถ้าเป็นงานประจำที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการสมาคม
อืม
ผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทยก็คือรถบัสสามสิบเนี่ยแหละค่ะตอนนี้อ้อมดูแลในเรื่องของสมาคมรถบัสสามสิบอยู่
อืม
นะคะแล้วก็มีงานอดิเรกอย่างอื่นเนี่ยถ้าอย่างที่ใครที่ดูใน Facebook อ้อมก็จะเห็นก็คือตอนนี้อ้อมเป็นในส่วนของกู้ภัยนะคะก็คือบรรเทาสาธารณภัยอยู่ในหน่วยด้วยแล้วก็
อ๋อ อืมอืม เก็บเก็บอะไรด้วยไหมเก็บอะไรข้างทางด้วยไม่เกี่ยวใช่ไหม
ศพ ศพหมาศพแมวอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พูดเรื่องจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวพยาบาลคอนแทคด้วย
เหรอ อ๋อ
อุ้ยมีพยาบาลขอคอนแทค
<laughs>
ดีนะขายกระเป๋ายาใบใหญ่
เออ
นะคะก็ก็ทำหลายๆอย่างอะค่ะก็คือตอนนี้คือ หมายถึงว่าถ้าว่างก็จะทำในเรื่องของอาสานะคะอาสานะก็ก็นอกนั้นก็จะมีเรื่องของนอกจากอาสาเกี่ยวกับคนแล้วก็มีอาสาเกี่ยวกับหมาด้วยคือ
แล้วของเราได้ยังว่าถุงยา ที่ปิดจมูกเราได้ยัง